มาพี่พี่น้องขอาพี่น้องมือน,นี้การกรรมาถ่านต่อพี่น้องเนาะเป็นการถ่านตะแกงพี่น้องขั้นที่สองแล้วบบดนี้เนาะเลยพี่น้องขั้นตอนการถ่านแล้วพี่น้องเนาะว่าถ่านคือแนวใดพี่น้องแล้วมึงวิธีกานแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือการวิธีการฐานตะแกงพี่น้องขั้นที่สองเนาะมันจะสลับกับลักษณะเลยพี่น้องเขาจะบ่ให้เครื่องเล็กตัวลุ่มเลยพี่น้องเรียกพี่น้องเนาะเขาจะบ่ใหเครื่องซี่พี่น้องเขาจะสลับลักษณะเลยพี่น้อง เราจะใส่เหล็กตัวหนึ่งงอพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือดิที่เราจะมางอพี่นะ้องเป็นไม้ทรงสัน้นเอาพี่นนะ้องเนาะแมดด่ยาวพี่น้องสลายเลยเนาะโอเป็นงงอเสรเลยพี่น้องเลยเนาะาจะมางอเหล็กตัวนี้พี่น้องอันนี้ก็เป็นกันใหญ่เล็กก้อนพี่น้องเนาะพี่น้นะนองเราจะบดโตเครื่อกัน,นพี่น้องเนาะระยะตัวนี้พี่น้องเพราะว่าเหล็กจะบดถึงพี่น้องเขาจะเอาทนนาน้นมาเนาะพี่น้องเนาะวิธีการใส่เนาะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการได้เล็กก็รู้นะพี่น้องเนาะยังรู้พี่น้องหลังจากที่เขาได้ยหญ่ปเล็กไปแล้วพนะี่น้องเขาจะมางองลักษณเนะเลยพี่น้องเนาะพี่น้องไม้เขาเนาะเป็นวิธีการนะพี่น้นนงองเนาะเขาจะงอลักษณะเลยพี่น้องเนะาะแต่ละจุดพนะี่น้องเนาะจะใช้ไม้สั้นตัวหนึ่งพนะี่น้องตอกเล็กสะดานทางหวัวเล็กนะนี่พนะี่น้องเนาะ กางอแท่งเราจะตัวประเด็นเอาพี h, ่น้องนะคันตัวพี่น้องการงอเล็กพี่น้องเอาจะใหญ่เล็กไปกอ็ได้พี่น้องเนาะหลังจากใหญ่แล้วพี่น้องเขาจะมาใส่ลักษณะเลยพี่น้องเนาะงอลงคานเลยพี่น้องเสิ่งของแต่ละตัวเนาะวันเดียวเลยพี่น้องเนาะ เดีกน้องคันตอนเนะข้าเนป็นเกษตรว่าไส่ไปทางยาวพท่น้องเนาะเลยพี่น้องวิธีการต้อนรีบเขาพี่น้องเนาะเป็นกเลยพี่น้องพัสลับปลักสัพี่น้องด้านเถิงนาะพี่น้อง เขาจะบ่ให้มันครึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเขาจะบ่ให้มันครึ่งกันลักษณะนี้เลยพี่น้องนี่เลยเนาะเขาจะให้มันอยู่ระหว่างกลางเลยพี่น้องเนาะมันจะเป็นสองซันพี่น้องเนาะพี่น้องจะมีการซันตะแกรงพี่น้องสองซันเนาะการต่อเล็กกันพี่น้องเขาจะต่อสลับกันพี่น้องด้านลุ่มด้านถึงเนาะแต่ว่าจะครึ่งกันกเลี้ยวแต่พี่น้องแต่บ่ให้อยู่คนละเนื้อเนาะพี่น้องเนาะชั้นลุ่มกันอยู่ย่านนี้พี่น้องอันถึงจะอยู่ตรงสลับลักษณะเลยพี่น้องแต่ว่าทางนี้จะเป็นเรียกซื่อเนาะพี่น้องเนาะ การสานของพี่น้องเดี๋ยวนาะงเดินละจุดพี่น้องวันระยะื้อสาวเซนหามาคุ้นสองจะเรืออยู่ประมาณสิบเซนเลยพี่น้องเนาะแบบไรเซเรียเลยพี่น้องถ้าเหามาใส่ซื้อกันพี่น้องมันจะห่างขึ้นไปนะพี่น้องเนาะเป็นจะเป็นสาวเซนพอดีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเาจะมาใส่จุดกลางพี่น้องให้เรือประมาณสิบเซนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่อนๆกันนะพี่น้องเนาะบัดนี้เอาใส่แล้วเนาะเลี้ยเนะพี่น้องเนาะบัดใส่แล้วกับชีวิตประมาณนี้เลยพี่น้อง ถือว่าระยะเสาเซ็นจะเหลือประมาณสิบเซนต์นะพี่น้องเนาะแต่ละจุดเขาพี่น้องจะซื้อเลยเนาะเพราะว่าเขาจะบโใส่ซื้อกันพี่น้องแต่ละจุดเหลือเขานะเขาจะมาใส่ทั้งถึงเป็นเลขบวกเรืเลยๆนะพี่น้องเนาะเลยพี่น้องลักษณะขันใส่เนาะด้านทึงเขาจะเอาขึ้นหลังเลขแล้วสนามเลยพี่น้องงอเลขลงบนเนาะมาเลยพี่น้องทีกาดที่แล้วเนาะจะใส่ไป็นเลี้ยงพีเนาะ แต่พี่น้องเขาจะสลับเรียลักษณะลักษณะเลยพี่น้องเนาะจะเป็นยูประมาณนี้เลยพี่น้องหือว่าสาวเส้นเนาะพี่น้องเนาะสาวเส้นเขาจะมาใส่ทางด้านสลับกันเลยพี่น้องให้เหลืออยู่ประมาณเป็นสิบเส้นเราะพี่น้องเนาะเวลามัดเดียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นลักษณะอะไพี่น้องที่ซารตะแกงเขาเนาะการตรวจสอบเพื่อน้อเนาะ ด้านคานพี่น้องเราจะได้งอลงประมาณเลยพี่น้องเนาะเส้นชิบสองเส้นพี่น้องประมาณนี้เลยเนาะเป็นจุดห่อพี่น้องเลยเนาะจะได้งอลงบนเลยพี่น้องงอสลับกันเลยนะพี่น,น้องเนาะลยพี่น้องระยะห่างเนะาะงอทางด้านานึงตะกันพี่น้อง เนาะนตอนเนาะเราจะงอด้านสุก่อนพี่น้องและเนียแนมนตัวนี้เนาะยานเขาจะเอาไม้ไปใส่งอตามหลังพี่น้องว่าอากาศทางด้านนอกก็จะงอนสมควรนะสินะนานตอนพี่น้องการงอเล็กเนาะน่น่น สเอง้แล้วไดตัว่นักว่วสนุน้เป็นยัไ้งอดยไปก็ยังได้กดอีกครันัวแล้วสุดไหมอะเดยอุดใหม่เลยพี่น้องอีการน็กเย์นงนง่ะ่่ก่เแต่ว่าหจะสืนลเนาะแต่เบอก anh em cột bương những bước bơm nhỏ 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 เ่าพี่น้องผัดนี่เนาะกรสีประมาณนี้เลยพี่น้องตอกขันสารตะเก่งของเราพี่น้องเนาะนี่เนาะรีบไปโอเคเราพี่น้องเนาะสีประมาณนั้เลยพี่น้องจะเป็นยูสองสั้นไปเลยเราพี่น้องเนาได้เป็นขัดตอนกันมัดเพ้นพี่น้องสร้างใหญ่เนาะนั่นเลยพี่น้องอาจจะให้มันสลับกันเลยเราพี่น้องเนาะวิธีการสานตะเก่ง จะเป็นเนาะจะเป็นเลขบวกเลยเนาะพี่นะ้องเนาะแต่ละจุดกลางมาันพี่นะ้องมันจะแตกต่างกันเลยเนาะเนอะซนะนะีการมาตนะ่อโอเคติดแนะ้ว เด็กๆจะทำมั้งต่อการมัเามั้งวสที่มอได้พ่น้อตดามคลิปตัวไปพี่น้องเนาะได้เนาะคนีประมาณนี้ก็เพี่น้องตงักเที่ยงมาพ่น้อ